พี่เซียว พี่เซียว เมื่อวานพี่โอเคนะ ทำไมตัวพี่เปียกล่ะ เมื่อเช้าพวกนักลงทุนที่รังแกพวกนายถูกสื่อมวลชนแฉหมดแล้ว เซียววี่ นายไม่ต้องกลัวนะ บริษัทจะจัดการเรื่องนี้ให้เอง อืม สามปีก่อนบริษัทเดิมไม่เคยสนใจฉันเลย สามปีก่อน ก็แค่ให้นายขึ้นเตียงด้วยเอง แค่นายเชื่อฟังก็จะได้เป็นซูเปอร์สตาร์ระดับโลก ถ้านายยังดื้อแบบนี้ ก็อย่าหวังว่าจะอยู่ในวงการนี้ต่อไปได้เลย คิดจะมีอะไรกับฉันเหรอ ฝันไปเถอะ ตอนนี้ทุกอย่างเปลี่ยนไปแล้ว เซียววี่ไม่ต้องห่วงนะ บอสหลิงสั่งไว้แล้ว ต่อไปพวกนายไม่ต้องไปงานเลี้ยงพวกนี้อีก แค่ตั้งหน้าตั้งใจพัฒนาตัวเองก็พอ จริงเหรอ ดีเลย ผมเข้าใจแล้ว ใช่แล้ว เดี๋ยวฉันจะพานายไปแคสติ้งซีรีส์ บอสหลิงเป็นคนจัดการเองเลยนะ เขาจัดการเองเหรอ ใช่ บอสหลิงดูเหมือนว่า บอสหลิงคงจะตั้งความหวังกับนายไว้มากเลย ในเมื่อเป็นสิ่งที่คุณอยากให้ผมทำ ผมก็จะไม่ทำให้คุณผิดหวัง นายท่านวายร้าย เพอร์เฟกต์มาก เก่งทั้งร้องและเต้น การแสดงก็เยี่ยม ท่านเห็นแล้วรู้สึกเป็นยังไงบ้าง อืม หมอนี่มีความสามารถจริงๆ คงจะได้งานอย่างราบรื่นแหละ ข้าควรช่วยท่านยังไงดี นายท่านแสนซื่อ ใช่แล้วเจ้าหมู เจ้าบอกว่าหลิงจิ้งก็ร่วมแคสงานนี้เหมือนกันใช่ไหม ใช่แล้ว ซีรีส์ที่วายร้ายต้องไปแคสครั้งนี้ ชื่อว่าคุกเพลิง เป็นเรื่องราวชีวิตนักโทษในคุก พล็อตเรื่องฟังดูเป็นแนวที่ไม่ค่อยได้รับความนิยม แต่จริงๆแล้วเป็นซีรีส์ที่พูดถึงสายใยครอบครัว มิตรภาพ และความรักที่น่าสนใจ ตามเนื้อเรื่องต้นฉบับหลิงจิ้งได้รับบทนางเอกของเรื่องคุกเพลิง เพราะตระกูลเมิ่งเป็นผู้ลงทุน เขาใช้เส้นสายของนักลงทุนจนได้ขึ้นแท่นเป็นนักแสดงแถวหน้าก้าวสู่จุดสูงสุดของชีวิต หลิงเซิ่งกรุ๊ปกำลังพัฒนาไปได้อย่างมั่นคง อย่างมั่นคง อีกไม่นานก็จะสำเร็จภารกิจหลักที่หนึ่งแล้ว ได้เวลาเตรียมทำภารกิจหลักที่สองแล้วสิ นายท่านกำลังจะกำราบหลิงจิ้งแล้วบังเอิญจริงๆ เพราะหลิงจิ้งกำลังจะเดินทางไปแคสติ้งซีรีส์เรื่องคุกเพลิงอยู่พอดีเลย การหาเรื่องเซียววี่หลายต่อหลายครั้งได้เวลาเอาคืนแล้วล่ะ นายท่าน ท่านดูแคร์วายร้ายเหมือนกันนะ <laughs> งานแคสติ้งตัวละครเรื่องคุกเพลิง นี่ พวกเธอเห็นข่าวเด่นวันนี้หรือยัง หลิงจิ้งถูกจับได้ว่า ใช้เต่าไต่หลับนอนกับพวกลงทุน ต้นสังกัดพยายามแทบตายกว่าจะช่วยเขาออกมาได้ เขาเป็นคุณหนูเล็กของหลิงเซิ่งกรุ๊ปไม่ใช่หรอ ที่แท้ก็ไม่ต่างกับสาวไซด์ไลน์ ไม่แน่เขาอาจจะชอบเป็นสาวไซด์ไลน์ก็ได้ <laughs> ไม่อยากเชื่อเลยปกติหลิงจิ้งชอบทำตัวหยิ่งจะตาย ที่แท้ก็ยุ่งเกี่ยวกับพวกซาดิสน่าขยะแขยง เป็นเพราะหลิงนั่วคนเดียว ถ้าเขาไม่เรียกนักข่าวมา เรื่องที่ฉันนอนกับพวกนักลงทุนจะกลายเป็นข่าวได้ยังไง ตอนนี้แม้แต่พวกนักแสดงกระจอกกระจอกก็กล้าซ้ำเติมฉัน ไปตายซะ ฉันดังเมื่อไหร่จะเหยียบพวกแกให้จมดินเลย ว้าว นั่นใคร หล่อจังเลย คนนี้หน้าตาคุ้นมาก เซียววี่ใช่ไหม เซียววี่ที่ถูกต้นสังกัดแบนเมื่อสามปีก่อน พระเจ้าเป็นเขาจริงๆด้วย หืม ทำไมเมื่อก่อนไม่เห็นรู้สึกเลยว่าขนาดนี้ เซียววี่เคยถูกต้นสังกัดเดิมแบนนานถึงสามปี ตอนนี้พอกลับเข้าวงการบันเทิงอีกครั้ง กลับกลายเป็นที่น่าสนใจมาก ถ้าฉันใกล้ชิดกับเขาเพื่อสร้างกระแส ก็อาจจะดังในชั่วค่ำคืนก็ได้ โอกาสดีๆแบบนี้จะพลาดได้ยังไง รุ่นพี่เซียว ไม่คิดว่าพี่ก็มาด้วย เรื่องเมื่อวานฉันเป็นห่วงพี่มากเลยนะ <laughs> มีคนทำตัวตีสนิทเพื่อหวังเถาะเกาะกระแสหน้าแตกเลยไหมล่ะ คิดจะใช้ตีซี้กับเซียวอี้เพื่อสร้างกระแสไม่เจียมตัวเลย เซียวอี้ เมื่อวานเมื่อวานนายก็อยู่ในงานนั่นด้วย คงไม่อยากให้คนอื่นรู้เรื่องแย่ๆของนายใช่ไหม ถ้านายฉลาดพอก็ทำตามที่ฉันบอก ไม่งั้นฉันจะบอกให้ทุกคนรู้เรื่องนี้ ทำให้ชื่อเสียงของนายพังยับเยินไปเลย คุณหลิง ผมว่าคุณมั่นใจเกินไปนะ คุณมั่นใจเหรอว่าผมจะเชื่อคุณ ฉันรู้เรื่องข่าวคราวของนาย นายขัดคำสั่งฉันเหรอ เซียววี่ นายต้องคิดให้ดีนะ สิ่งที่ดารากลัวที่สุดก็คือข่าวฉาว แค่ฉันแฉเรื่องนี้ในเน็ต คนก็จะรู้กันหมด ฉันจะลากนายลงไปนรกด้วยกัน แน่นอน ถ้านายไม่เชื่อฟังฉัน ฉันก็จะไม่มี ถ้านายเชื่อฟังฉัน ฉันก็จะไม่มีทางทำร้ายนาย ไปให้พ้น ผู้หญิงอย่างเธอ แค่ฉันเห็นก็ขยะแขยงแล้ว นายกล้าทำแบบนี้กับฉันเหรอ อยากเจอดีใช่ไหม เซียวอี้ อย่าคิดว่านายได้จะได้แสดงเรื่องคุกเพลิงนะ ฉันจะบอกให้รู้ไว้ว่านี่แค่เริ่มต้นต่อไปข่าวฉาวของนายจะต้องกระจายว่อนเน็ต เมื่อถึงวันที่ชื่อเสียงของนายพังยับเยิน ต่อให้นายเป็นฝ่ายมาขอนอนกับฉัน ฉันก็ไม่สน หลิงจิง คิดไม่ถึงว่าเธอมีอำนาจมากขนาดนี้ กลัวแล้วสิ ถ้างั้นคืนนี้ก็เตรียมตัวมาหาฉันให้ดีๆ ขอแค่ปรนนิบัติฉันเป็นอย่างดี แต่ฉันคิดว่าผู้กำกับต่างหากที่เป็นคนตัดสินว่าใครควรได้รับบทอะไรไม่ใช่เธอ คุณว่าไงครับผู้กำกับ อะไรนะ เซียววี่พูดถูก หลิงจิง ทีมงานเล็กๆของเราคงไม่เหมาะสำหรับคนใหญ่โตอย่างคุณหรอก ได้ยินว่าเรื่องกวาดล้างอนาจารที่อยู่สตูดิโอข้างๆเริ่มถ่ายทำกันแล้ว ผมว่าคนที่เปื้อนฝุ่นอย่างคุณเหมาะจะรับบทเป็นแม่เล้าดีนะ ลองไปแคสดูไหมล่ะ อนาจาร แม่เล้า คนเปื้อนฝุ่น ผู้กำกับคุณเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า ตระกูลเมิ่นร่วมลงทุนซีรีส์เรื่องนี้ถึงห้าล้านเชียวนะ ไหนตกลงกันแล้วว่าฉันจะเป็นนางเอก คุณจะเปลี่ยนใจไม่ได้นะ ถ้าคุณไม่ทำตามที่ฉันพูด จะให้ตระกูลเมิ่นถอนทุนออกซะ หลิงจิงบ้าหรือเปล่า กล้าประกาศออกมาโต้งๆว่าตัวเองได้บทเพราะใช้เส้นสาย ทักษะการแสดงง่อยๆอย่างเขา อย่าว่าแต่นางเอกเลย แค่สาวใช้ยังไม่แสดงผ่านเลย ถ้าอย่างนั้นหลิงเซิ่งกรุ๊ปขอลงทุนเพิ่มสิบล้านเป็นสองเท่าของพวกเธอดีไหม สิบล้าน บอสหลิง ถูกรังแกแล้วไม่คิดจะตอบโต้บ้างหรือไง ตอนแรกไม่คิดจะใส่ใจหลิงจิง ก็เลยยืมมือผู้กำกับจัดการ แต่ว่าตอนนี้ คุณเป็นคนจัดการงานแคสติ้งครั้งนี้ ผมไม่อยากทำมันพัง แม้แต่ก่อเรื่องก็ไม่เป็นไร คนของฉัน ฉันจะปกป้องเอง อืม หลิงนั่ว ฉันต้องนอนกับเมิ่งผิงตั้งหลายคืนกว่าเขาจะยอมลงทุนห้าล้าน หลิงนั่วเอาเงินสิบล้านมาจากไหน เขาต้องโกหกฉันแน่ๆ ฉันจะอาละวาดต่อหน้าคนมากมายไม่ได้ ฉันดังเมื่อไหร่จะเอาคืนนางชั่วหลิงนั่วให้ได้ นายท่าน หลิงจิงไม่ยอมรามือแน่ๆ งั้นก็พอดีเลย จะเริ่มภารกิจที่สองเลยนะ มีเหตุผล เซียวอี้ มาแคสตรงนี้สิ ครับ ผมจะไปเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวผมกลับมานะ หมอนี่ไม่ใช่เด็กสักหน่อย ทำไมต้องบอกข้าก่อนจะไปด้วย เออ นายท่านมองไม่ออกจริงๆเหรอ ข้าเริ่มสงสารเวลาแล้วสิ เตือนด้วยความหวังดี นายท่านสตูดิโอที่แคสติ้งมืดมากเลยนะ ในเมื่อเขาอยากกลับเข้าวงการก็ต้องผ่านอุปสรรคด้วยตัวเองให้ได้ แต่เนื้อหาที่วายร้ายแคสติ้งครั้งนี้ เป็นตอนที่พระเอกของเรื่องกำลังทำกิจกรรมด้านจิตเวชในคุกนะ เวลาแค่ไม่กี่นาที ต้องสื่อให้เห็นถึงความแน่วแน่ของตัวละครและความรู้สึกผิดต่อครอบครัว ความรู้สึกผิดต่อคนรักและไหนจะคำสัญญาที่มีต่อเพื่อน เป็นการถ่ายทอดอารมณ์ที่หลากหลายมาก วายร้ายไม่ได้ถ่ายละครมาสามปีแล้ว แค่คิดถึงฉากในละครฉันก็รู้สึกตื่นเต้นแทนเลย เจ้าเป็นแค่ระบบ จะตื่นเต้นไปทำไมกัน นายท่าน โปรดโฟกัสที่ประเด็นสำคัญ สิ่งที่ท่านต้องสนใจคือเวลา ไม่ใช่ข้า ข้ารู้ แต่ไม่ได้เล่นละครมาสามปีแล้วยังไง ข้ารู้สึกว่าเซียวอี้ไม่ได้ทิ้งความฝันของตัวเอง เขาแค่กำลังรอคอยโอกาส สามสิบนาทีผ่านไป เกือบไป เกือบทนไม่ไหวจนจะหนีออกจากห้องนั้นแล้ว แต่พอคิดว่าบอสหลิงกำลังรออยู่ข้างนอก ความมืดในนั้นก็ไม่ได้น่ากลัวอะไร เขาเป็นคนมอบโอกาสให้ฉัน ฉันจะพลาดได้ยังไง หลิง ก็จริง เขาเห็นฉันเป็นแค่ศิลปินธรรมดาๆ ในบริษัทฉันมีสิทธิ์อะไรที่คาดหวังว่าเขาจะรอ แย่แล้ว ฝืนอยู่ในความมืดนานเกินไป เริ่มมึนหัวแล้วสิ